สวัสดีค่ะ น้องดากุลธีรายอดช่างค่ะ เฮตินครับโจชัวครับ ทานโจ๊กมา ทานโจ๊กอร่อยมากครับ แบบสุดยอดนะครับ ก็ไม่ได้กิน มาถึงมันรู้สึกยังไงมันรู้สึก อยากกินคนอะ ยิปปี้ มาออกอีเวนต์ของคนอร์
ว่าที่มุมเงยมุมช้อนท้องร้องจอกจอกทุกที จะเชยคงไม่ดี เดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปล้อ จำจะดำจำเช้า หน้าบัดนาวกินโจ๊กกัน ท้องร้องจอกจอกเมื่อไร ลองโจ๊กด้วยกันไหมเธอนี่คือเช้าแล้วเนอะอยากขอเวลาสั้นๆมาใส่ใจกินมื้อเช้าด้วยกันให้แข็งแรงอย่างฉัน
อย่าลืมมาโหวตกันที่นี่นะคะ